รู้รักภาษาไทย
ตอน กีฬา-กรีฑา
กีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำแมวให้เป็นคน
ก้าวแต้มจะไปเล่นกีฬาอะไรเหรอ
เห็นเขาแข่งกีฬากันฉันเลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาแข่งกันจับหนูบ้างดีไหมล่ะ
ดีสิสนุกด้วยฉันอยากรู้จังเลยอ่ะบางทีเขาก็บอกว่าแข่งกีฬาแล้วก็สถานที่แข่งกีฬาก็เรียกว่ากรีฑาสถานทำไมไม่ใช้คำว่ากีฬาให้เหมือนกันล่ะ
สิ่งที่เล่นกันแข่งกันทุกอย่างก็เรียกว่ากีฬาทั้งนั้น ส่วนที่เรียกว่ากรีฑาใช้เฉพาะกีฬาที่แข่งกันในสนาม สนามแข่งกีฬาพวกนี้จึงใช้คำว่ากรีฑาสถานไปด้วย กีฬาเป็นคำเรียกกิจกรรมและการเล่นเพื่อความแข็งแรงของร่างกาย ส่วนกรีฑาใช้เรียกเฉพาะกีฬาประเภทลู่และลาน
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย